แล้วปืนกูมาไหม
เดี๋ยว
โอ้ไม่มีปืนสักกระบอก
โอ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ใคร
ได้
ยิงน้องกูเหรอมึงยิงน้องกูเหรอมึงห้าวจัดเลยดิ
โดนกูแน่
ไล่ไกด์มีด้วงไล่ไกด์อ้าวไอ้ต้า
เออ เว้ยดาวนี่ไงยูซี่พันเมตรไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไงดาว นี่ไง
ทำเปรี้ยวทำทรงเปรี้ยว
ตำเปรี้ยวไง
ไอ้ต้าอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันชูอยู่หลังกล้องเขียวไกด์เดี๋ยวรอ
ไม่พี่ดาวตัวนั้นผมยิงดาวไปตัวนึง
หลังกล้องเขียวมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึงมันดาวสองตัว
Watch out!
มึงก็ดูเดี๋ยวมันวิ่งเดี๋ยวมันวิ่งแน่
ไอ้ต้าอยู่ข้างล่างเหรอ
ไอ้ตาไม่โอ้ยไอ้ตาไอ้เหี้ย
หลังใต้เขียว
เฮ้ยชุบเสร็จแล้วพี่ชุบเสร็จแล้ว
ดาวดาวอีกดาวอีกเขตไม่เขต
อ่าเอาดิ
ช่วยข้าด้วย
ไหนวะไอ้ตาอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างพี่มาชุบอยู่ แล้วมันไม่เปิดไมค์ไอ้ต้า
เดี๋ยวมันวิ่งตัวนึงเดี๋ยวมันวิ่ง
เดี๋ยวพี่ผมอยากเป็น เฮ้ย
เอามาโบโดนระเบิด อย่างเบื่อมาโบ
เอ้า โชคร้ายจัง
ตึกตรงข้ามตึกตรงข้าม
ได้ชอบจังเลยพวกทำทรงเปรี้ยวเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะ
เขา มีแต่ภาระ
เสียงเหมือนมันชาร์จ
มาดิ ชาร์จก็มาเดี๋ยวว่า อยากโดนชาร์จว่ะเฮ้ยวิ่งเนี่ย มาเดี๋ยวว่าอยากโดนชาร์จว่ะ เดี๋ยวจะสอนเชิงซะหน่อย อุ้ยอุ้ยใครยิงน้องกูวะน่ะ
ตึกเหลืองพี่ตึกเหลือง
ลูกเหลืองอีกแล้วเหรอ
ตึกหลวงตึกหลวง
Marked an open door.
ผมไปหาปืนคุณสาม ไอ้ตึกอีกฝั่งนู้นน่ะไม่เลิกเข้านะ
ไม่ได้ห้าวกันนะเดี๋ยวจะโมโหแล้วนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะหมดความอดทนกันแล้วนะ
พี่ ตรงนี้มีดวงมี
I got supplies.
ไม่ต้องใช้เนาะ
อุ้ยเต้ยเจ็บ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 
Watch out!
เจ็บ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 
หน้ารถหน้ารถ
ใครเจ็บ
ไม่รู้
หน้ารถคันเนี้ย
หน้ารถใหญ่
Watch out!
เฮ้ยนะลุง
เป็นไรครับ
ฮ่าฮ่าแล้วลุงกูดัน
ด้านอะไรอะกูวิ่งอยู่ไปวิ่งมาอยู่เนี่ย
โดนไกลๆก็วิ่งแม่ง
บึ้มบัมซัมเบ้อะตูยังหาสโคปอยู่กูวิ่งหาสโคปเลยแหละ
มีคุณสามพี่เอาบ่
โอ้บอบอบอเลยบอบอ
<laughs>
รอเลยแม่จะข้าม
รออยู่ครับ
ให้มันข้ามมาท้า
หน้ารถใหญ่ปะ
ใช่หน้ารถใหญ่
โอเค
โน่นน่ะอนุบาลอีกอะ
แล้วคุณสามมาเดี๋ยวกูว่าเฮียกำขี้ดีกำตดว่ะ
อันนี้พี่อ่ะจริงละ
เอ้าตาไอ้ไก่โอ้ โหแล้วกูดูคนอยู่
I got supplies.
เต้ยหลังกล่องเล็ก
มันวิ่งยัง โอ้ไอ้ไก่แม่งคุยเอ้ยแล้วมันมาวิ่งตอนที่กูมาเอาสโคปไอ้ไก่โอ้ ไอ้ไก่ไม่มาเสิร์ฟ แม่งอดแดกเลยกู แล้วมึงอะไรอ่ะอยากได้เหรออยากลองของเหรอฮะ
เออ
อยากลองของเหรอใครอยากลองอีกไหนสิ เอาดิ
เออมันพอดาวสอง
เอาดิเอาดิเฮ้ยดาวสองว่ะตรงนั้นดาวสองว่ะ
เอาดิ เอาดิ ดันดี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 
เอาดิเอาดิ เยี่ยมึงสดจัดเลยเหรอฮะเดี๋ยวกูให้กูรู้จัก
โดนดิ
อยู่บ้านหมา
เดี๋ยวกูให้แม่งรู้จักเฮ้ยมีว่ะ
อยู่บ้านหมาไอ้บ้านนั้นอะ
เฮ้ยหลังมีหลังเมื่อกี้หลังอะเสียงหลังอะ กำแพงปะ
บ้าหมาป่ะ
ใช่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 
ในบ้านเนี่ย เอาดิ
ออกขวา
มาดิ
นี่ไง
อืม
เจอกูหน่อย
พี่ชายเข้าบ้าน
เจอกูหน่อยดิ
เอ้ย ขอพี่หน่อยขอพี่หน่อย
เฮ้ยหน้า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ทำไมอยู่
จัดปลาข้าง เชื่อนี่
ไอ้ต้า ไอ้ต้าโดนบอลยิงแล้ว
อย่าระเบิด เฮียนี่เสียบอดระเบิดแล้วกูกลัวไงล่ะระเบิดเป็นของคู่กันกับ ESSO ดูเชื่อนี่ว่าแม่งจริงเรียกไปต้องปั๊มกูใส่แม่งก่อนโมโหมีดวงและทรงพลัง มึงรู้จักบอ มึงรู้จักบอมีดวงและทรงพลังอ่ะมึงรู้จักบอไอ
ไอ้จ้ามึงหนีเลยนะบอดจะมาจ้า กูก็จะตาย
โอ้
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยอันนั้นนั่นนะ
มาโบมาโบถอยมา
จุ่มหน่อยจุ่มหน่อยสมาจุ่มสมาสมาจุ่มนี่อะไรสมา
อ้าวเอาเต้ยเต้ยดาวเหรอ
โอ้โหแล้วมันไม่ขึ้นเอ้ยระวังหัวสมัย
ไอ้เต้กระดาวไอ้
สมัยมันยิงนะแต่หน้าต่างนี่โอ้สมัยรู้เรื่องมันนะสมัย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
คุณรา
สมัย
แล้วเห็นแล้ว
ทีทงามส่งดาว 75 ล้านดวง
เอาสมัยวิ่งผ่านมันไม่โอ้
เหี้ยไอ้ตึ กฝั่งนี้แม่งรอเลยนะ
ทำไมหดหัว
สมัยทิ้งปืนเลย
ไม่พอวิ่งไปแล้วบวกมันเพิ่งขึ้น
ทิ้งปืนเลย ทิ้งปืนไว้ ระวังนะวิ่งดีๆ
มีกระสุนปะ
ระวังตึกฝั่งนู้นพี่
ไม่มีดิเจสมัยอะลงมา
อ้าวเหรอ
ไม่เป็นไร ตั้งสติก่อนนะตั้งสติกันก่อนง่ายใจเย็นกันหน่อย ไอ้เหี้ยตึกข้างกูนี่นะ
ชาร์จ
มึงสองรอบแล้วนะ
ใช่ไอ้ตึกเนี้ยมัน
แน่นๆนะ
นอนอยู่บนดาดฟ้าพี่
มึงสองรอบแล้วนะ
ถ้าพี่ซัดตึกขวาดาวได้ผมซัดตึกข้างดาวได้
โอ้โห
เว้ย
ไม่จบ
กูยังปั๊มยาไม่เสร็จ
ไอมาโบ
โอ้ยมาโบแหนมเนืองเอ้ย
โอ้โหเขาเก่งเขาเก่ง
เออขอเข้าไปเถอะมันอยู่ตึก
อยู่ไหน ตึกหลวงเหรอ
เหลืองตึกเหลืองใช่ตึกเหลือง
ESSO จัดไป เออ
นี่ไงขอดิมึงขออีกดิไอ้เหี้ย
ตึกข้างตาย
เออเฮียนี่
ไม่ใช่
เฮ้ยแม็กทิ้งมาให้ห้านัดเองเหรอ
ไม่ได้แล้ว
มาแล้วได้แล้ว
ผมมาแล้ว
นั่นไง
เออ 3G มีคนมานะ 3G อ่ะ
โอเคพี่ เฮ้ยแต่บักติดบักอะไรอะออกไม่ได้อ๋อออกได้แล้ว
ได้จัดตึกหลวงหน่อยตึกหลวง
ขอไปตึกข้าง
ตึกหลวงเหรอได้
ไปตึกข้าง
ตึกหลวงหน้าต่างนี้
Marked a location.
ได้ได้ได้ตึกหลวงมันเล่งเยอะเหรอ
เทปผมมีคูณ8นะพี่ถ้าพี่เล่นสไน
พี่มีแล้วคุณแปดอะ
ฉันได้ไม้เขียวอะ
สามจีดาว จีดาวน้อง
มาได้แล้วไม้เขียว
ด้านตึกเหลืองดิไอ้เหี้ยตึกเหลืองเนี่ยสดๆเนี่ยเอามาหน่อยดิ
เฮ้ยพี่
ได้
สดจ๋าเลยเหรอ
ระวังระวัง 3G นะ
ผมวิ่งมาแล้วตึกล่วงอ่ะ
โอ้โหเฮียตึกเหลืองกูเดินอย่างนี้เลยเหรอ เรามีด้วงเราไม่ต้องกลัวหรอก
เดินเงี้ยเดินวัดเลย ตายก็แค่โดดใหม่ แต่มึงอย่าให้กูถึงตัว
สโมก สโมกสโมกเขามีผมใส่สโมกไป
มาที่ตึกเราเฮ้ยวิ่งวิ่งถอยวิ่งถอยข้างหลัง วิ่งถอยข้างหลังวิ่งถอยข้างหลังกูได้ยินเสียง ระวังมีตัวชิงกำแพงตัวหนึ่ง
โอเคได้อยู่แล้ว
ดาวดาว
ตัวจีมณีจ๋าเลยเหรอ
มีสองตัวไหม
สดจัดเลยอ่ะสดจัดเลยอ่ะสดจัดเลยอ่ะ
เตรียมตัววิ่งไกล
ไหนตัวไหนมีสไน
สดยิ่งกว่าอะไร
เหลือ 3G เหลือ
บ้างวะ
3G อ่ะ
จำได้พวกมันมีสไนตัวหนึ่งนี่หว่าตัวนี้เปล่าวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูก็หลุดจะขาจะหลุดเมื่อกี้
ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นคา ติด
มีรถมอเตอร์ไซค์มา
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้า
หน้าเรา
รถมาข้างหน้ารถมา
มอไซค์
อ้าวอ้าวจะมาดักเหรออ๋อจะมาดักเหรอมาดิ มาดิมา ข้าวหรอกเหรอพวกกูเต็มรถมาดิ
ล่วง
พวกกูเต็มรถมาดิ จะอ้อมมาลิงเหรอสเกลเหรอมึงมานี่ว่าไปแดก
เฮ้ยนี่ใช่คนปะ ใช่คนปะ
Watch out!
ไหน
ใช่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 
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วรถช้าเฮ้ยรถ
ไปเลยพี่
เฮ้ยรถไอ้เหี้ยเขาเกียร์ดิ
รถติดกิ่งไม้เหรอ
ไม่ใช่ มันเวลามันชนแล้วมันชอบช็อตชอบช็อตอ่ะอุ้ยเอาพนัก
รถติดคือ
นั่นไงนั่นไงรถ
ขับรถอีกแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวอุ้ยฟาร์ม อุ้ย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 พังพังไอ้เหี้ยพังพังของจริงแล้วกูจะพัง
อุ้ย ไอตัวขวาไอตัวขวามาดิ
ระวังรถระเบิดระวังรถระเบิดโอเคพักก่อนใจเย็น
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย
ขวาละเรียบร้อยแล้ว
ได้ไอ้นี่เล่นแง
ระวังระวังระเบิด่ ระเบิดระเบิดไอ้สัส
เฮ้ยมันปาระเบิดที่ทำไมเรา
เอาไอ้เหี้ยดวงหมดแล้วเลย
ดู โอ้มึงเพิ่งรู้เหรอว่าดวงหมด
เล่นเพลินยังไม่ได้ดูดวง
เฮ้ยระวังระเบิดเลย
เว้ย
โอ้โหเฮีย
หลบลูกนู้นมาโดนลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห หลบลูกนู้นโดนลูกนี้แม่ง พลาดจัดเลยกูขึ้นบ้าน
ทำตามมาให้หมด
สโมกสโมก เฮ้ย ว้ายผีหลอกเปล่าไอ้ ผีหลอกเปล่าไอ้ผีหลอกเปล่าไอ้ดาวสอง สบายขึ้นไปแล้ว ผีหลอกไป ทำไมใครหนึ่ง ทำไมเย็นสวยหมดตี้
อืม กินยาแป๊บกินยาแป๊บ
อุ้ยอะไรอ่ะ
มีข้างนอกยิงมีข้างนอกยิง
โอเครู้เรื่อง ว้าว
ผลแม่งโคตรเยอะ สภาพ
อ๋อผีหลอกพ่ออ้ายโอ้ผีหลอกพ่ออ้ายเฮีย ปลากินหางตอนเนี้ย ใครเผลอโดนแดกตูดอ่ะบอกเลย ใครเผลอโดนแดกตูด
เฮ้ย buggy ใครจอด
เมื่อกี้ดอก โอ้ยโอ้ย ปักกี้
รถเหินรถเหิน
แม่งโอ้กูตาย
สภาพกูตายแน่
โอ้แม่งเอ้ย
เอา buggy คันเมื่อกี้ปะ
คันใครอ่ะเอ้ย ง่วงไปนอนบ้านลูกเอ้ย ลูกเอ้ย
ไหนวะ buggy คันเมื่อกี้เนี่ย
มันตายไปแล้วมันตายไปแล้วไหนปักกี้อยู่ไหน
ไม่ buggy อยู่นี่อ่ะ
เอามาเลย
โอ้ยไม่ทันว่ะวงมาแล้วอ่ะเอง
เอาเข้าวง
มันมาแล้วดูดูมันดูมัน
เฮ้ย วันนี้ซัมเมอร์เขาลำไม่หยุดเลยเพื่อนออกมาเหรอไอ้ตา
ผมในนี้จับดูดมาไป2 เม็ด
ลำไม่หยุดเลยอ่ะวันนี้ซัมเมอร์นะ ไม่เพื่อนมาบ้านหรือเปล่า
ไม่ใช่คุยกับลูกอยู่เล่นกับลูกอยู่
อ๋อ โอ้อะไรมาดีอะไรขนาดนั้นวะ
เฮ้ยถ้าเราไปบ้านนั้นได้ก็คือโอเคเลยนะโบสถ์เหรอ
โอ้โห เนี่ยจะไปได้ปะไม่เห็นมีคนอ่ะไม่รู้นะไม่เห็นนะตอนสองไม่เห็นอ่ะ
ถ้าเลาะมาแล้วเลาะมาแล้ว
อืมไม่ได้ก็ต้องได้อ่ะไม่มีที่ไปแล้วเว้ย
ที่ตังเมโป้งเอ๊ะใครเห็นคน
ที่เห็นแล้วพูดเห็นแล้วที่
นี่หลังกำแพง
เอาสวยอีกแล้วหนึ่ง
ดาว
แม่ แล้วเราโล่งๆตายปะตายปะ
อุ้ยไม่เกือบดาวอีก
มันเก็บอ๋อมันมีสองตัวเหรอ
ใช่ใช่
อยู่ไหน อยู่สุดกำแพงเลย
อยู่หลังกำแพงเลยตัวสโมกใช่
เอ๊ะ
ตัวที่สองก็เจ็บหนัก
เอ๊ะ หมดหมดที่หมดที่
หมดตี้นะ
เล่นบทได้ไหม บทมันจะไม่มีคน ไม่รู้ว่ามีหรือแม่งติ่มก็ไม่รู้นะ เงียบมากโบสถ์แต่มันเหมือนมันแอบโบสถ์เลยอะ เฮียกูโอ้โหแล้วสถาบันมันเยอะจังอะเยอะจนกูระแวงอะเฮีย เยอะจนกูกิน
ไม่กล้าเข้าเลยวะ
ว้าวจะโดดทำไมอะพื้อทำพื้อ กลัวก็กลัว
โอ้โหถังน้ำมันแม่งทุกชั้นเลยอะ
จริงแต่ว่าคนน่ากลัววางเหมือนแบบมันจะฆ่ากูอ่ะ อุ้ยนี่กินเสียงกินคนนี้นะ
เฮ้ยมีคนกินน้ำ
ใช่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  แต่ซ้ายหน่อย กูลงมามึงแล้วนะ
โอ้โหวงขึ้นไปอีก
โว้ยเอ้ยบนบ้านเองก็โดดลงมา
Watch out!
เราวิ่งอยู่เห็นไหมวิ่งอยู่
เองเราออกขวานี้ ได้ปะ
Watch out!
ใช่ใช่เราต้องเล่นขวาแล้วแหละไปไปไป วงแม่งส่งตึงกูเข้ามาก็ไล่กูออกจากเว้ยวงมันไม่ซื้อมันไม่เข้าหาเราเลยอ่ะสักนิดนึงอ่ะ ไม่ใยดีพวกกูเลยอ่ะกูวิ่งมันอ่ะวิ่งมาตั้งแต่เมืองแซนมาตินอ่ะโอ้โหคิดดูดิ โอ้ใจร้ายชิบหาย เฮียวงเข้ามาก็คิดว่าเข้าบ้านกลางวงก็เข้าคุณซะหน่อย ก็ไม่เข้าเหมือนเดิม ใจร้ายใจดำเกินไปละ เบิ่งซ้ายแน่ น่าเจอเลยทำไม เนี่ยเลย ไม่เล่นต่ำๆอะ
นี่เขาเล่นอันนี้ได้
เล่นเลยเลยเลยเนินมันเนินที่มันตายเดี๋ยวผมดูหลังแป๊บนึง ถ้ามีคนดันบอกผมผมจะยิงช่วย
เขาทำอะไรอ่ะ ไม่มีคนกินน้ำขวาเองด้วยเองเหรอ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้ากินน้ำ
มีสโมกซ้ายมือเออข้างหน้ากินหนาม เฮ้ย ไม่ใช่มือคนปะวะ มาเดี๋ยวผมจะลงต่ำเข้าวงนะ เข้ามาเล่นเนินนั่นเหรอเดี๋ยวผมไปเล่นเนินใกล้มันให้เดี๋ยวผมเล่นเนิน
อืม
นี้
Watch out!
ระวังนะเหมือนมีอยู่ข้างบนไม่กินไม่กิน
อืมได้ สมายิงฟรีอยู่แล้วถ้ามันดันผมอะเดี๋ยวผมเล่นต่ำให้
เออบนในใต้อะเออเออ ใต้บนอะไรอ ใต้บนนี้มี
Watch out!
ใช่ตัวฝั่งข้ามาร์กปะ
ขวาไม่รู้ยิงตัวนู้นไป
Watch out!
เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนกินน้ำซ้าย
เฮียน่ากลัวชิบหายเลยมันน่าเนี่ย
มีแต่หญ้า
สองสองคน สองขวาน่าจะเคลียร์ปะขวามันโดนยิงตายไปตัวหนึ่ง เห็นแล้วตัวหนึ่ง
ใช่
ดาวหนึ่ง เอาตัวเดียวทำไม แป๊บแป๊บกำลังหาอยู่ เอาตัวเดียว อย่าอยู่ใกล้กันนะระวังระเบิด
เฮ้ยเฮีย
อุ้ยตาย ว้าว
กูกำลังเล็งเลย
very good เว้ยมาถึงแล้วเปิดก็กินไก่เลยว่าแม่ง โอ้โหดีนะมันไม่ยิงก่อน ดีที่หันไปทัน ว่าไง เอ้า เล่นเกมก็ต้องเสียงดังดิวะมันจะไปบ้านอะไรเล่นเกม โอเค เย้กินไก่แล้วว่า เรามันก็ไม่ได้ เฮ้อ เหมือนเราจะ นอกใจไอดีแต่ยังไม่มีใครเอาเดี๋ยวจะขายถูกแล้วนี่